มาแล้ว Boya ไมค์ ต่อภายนอกครับ นอกจากมีตัวไมค์นะครับ ตัวไมค์มีสายสัญญาณให้2เส้นนะครับ เส้นหนึ่งใช้กับกล้อง mirrorless กล้องถ่ายรูปนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งใช้กับโทรศัพท์มือถือไม่ต่างกันที่ตรงนี้นะครับ2ขีดกับ3ขีด ใช้กับมือถือใช้3ขีด ใช้กับกล้อง mirrorless ใช้2ขีดนะครับ เป็นหนังเลยไม่ใช่ผ้า สำหรับใส่อุปกรณ์นะครับ เวลาเดินทางเวลาไปไหนมาไหนนะครับ แล้วก็มีลูกอม ไม่ใช่สิ กันชื้น กินเข้าไปในถึงกับ เลิกใช้งานเลยนะ โอเคครับ ตรงนี้ก็คงจะเหมือนกัน อันนี้ยังไม่แกะหรอกครับ มีสติกเกอร์แบบนี้ก็น่าจะ ของแท้แหละครับ มีสติกเกอร์ติดมาด้วย จะมาใช้กับกล้อง Action Cam นะครับ กล้อง Action Cam กล้อง Action Cam มันก็จะต้อง ดึงฝาอันนี้ออกนะครับ ก็จะต้องมีตัวแยกแบบนี้นะ มีตัวต่อแยกแบบนี้นะครับ ต่อเสียบเข้ากับพอร์ต USB-C ใช้กับกล้องทั้งตัวนี้นะครับ ที่เป็น2ขีดเหมือนกันนะครับ เสียบเข้าที่ตูดมัน ก็ตัวนี้ต่อเข้าตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันครับทีนี้ว่าเสียงมันเข้าไหม เสียงมันโอเคไหม Start recording โอเค ใช้งานได้เนี่ย แต่ว่าไมค์ต้องหันหน้าเข้าหาเรานะครับ ไมค์มันจะต้องหันหน้าเข้าหาเราแบบนี้นะครับ มันถึงจะรับเสียงเพราะรับเสียงจากข้างหน้าโดยตรงนะครับ เราจะหันไปอย่างเงี้ย เสียงมันก็จะเบาลงนะครับ ถ้าหันไปแบบนี้มันก็จะเบาลง หรือใช้กับ Action Cam ครับ มันก็มีตัวแปลงแบบนี้นะครับ ตัวแปลงใช้งาน ใช้กับกล้อง Action Cam Stop Recording โอเค เสียงเข้าไหม
ใช้งานได้เนี่ย แต่ว่าไมค์ต้องหันหน้าเข้าหาเรานะครับ
กล้อง
ไมค์มันจะต้องหันหน้าเข้าหาเราแบบนี้นะครับ
เวลาหันหน้าเข้าหามันจะเสียงดังอยู่ครับ
มันถึงจะรับเสียงเพราะรับเสียงจากข้างหน้าโดยตรงนะครับ เราจะหันไปอย่างนี้เสียงก็จะเบาลงนะครับถ้าหันไปแบบนี้ใช้กับ Action Cam ครับ มันก็มีตัวแปลงแบบนี้นะครับ
โอเคได้อยู่ ทดสอบกับ Action Cam ไปแล้วนะครับ ไมค์ตัวนี้ ทดสอบกับ Action Cam ไปแล้วนะครับ ว่าใช้งานได้ เรามาลองใช้กับมือถือครับทีนี้ ว่ามันจะใช้งานได้ไหมก็เอามือถือใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็สาย ที่ใช้กับมือถือจะต้องเป็นสาย3ขีดนะครับ เสียบเข้ากับแจ็ค 3.5 ครับ ส่วนอันนี้เสียบเข้าตูดไมค์นะครับ อันนี้ก็เสียบเข้า 3.5 ของโทรศัพท์มือถือนะครับ ทีนี้ก็มาทดสอบกันว่า เสียงมันเข้าไหม วิดีโอนะครับ โอเค นี่คือวิดีโอเสียงต่อภายนอกนะครับ
วิดีโอเสียงต่อภายนอกนะครับ ต่อไมค์ภายนอก วิดีโอต่อไมค์ภายนอกนะครับ ต่อไมค์ภายนอกนะครับ เสียงตัวนี้ลองหันไมค์ไปด้านหน้านะครับ หันไมค์ไปด้านหน้า
เสียงก็จะเบาครับ ถ้าหันไมค์
เสียงก็จะเบาลงนะครับเพราะว่าไมค์มันไม่รับเสียงโดยตรงจากเรา
เราอยู่ด้านหลังของไมค์
ไมค์มันจะต้องรับเสียงตรงๆจากเราแบบนี้นะครับ
พอเราหันหน้าเข้าหาเสียงก็จะชัดเจนขึ้นครับข้อสำคัญคือ
ไมค์เป็นไมค์ตัวนี้มาเช็คดูครับ เสียงเข้าไหม
ใช้กับโทรศัพท์ซัมซุงเสียบปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไร แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นอื่นเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันใช้งานได้ไหม ทีนี้เรามาลองกับ Google Pixel 3a นะครับ Samsung นี่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องต่อไมค์แยกต่อไมค์ภายนอกนะครับ เสียบปุ๊บใช้งานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ไม่ว่าจะพอร์ต USB-C หรือพอร์ตแจ็ค 3.5 นะครับ แต่ยี่ห้ออื่นชอบมีปัญหานะครับ ต่อไมค์นอกไม่ดัง นี้ลองมาเปรียบเทียบนะครับว่า อันนี้คือ Google Pixel 3a นะครับ ต่อไมค์แยกนะครับ เปิดโหมดวิดีโอขึ้นมา มันจะมีเมนูให้เราเลือกว่า จะใช้ไมค์ภายนอกหรือไมค์ จากตัวโทรศัพท์นะครับ มันจะมีให้เลือกนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีให้เลือกว่าเราก็เลือกเป็นไมค์ต่อภายนอก แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นเสียบขึ้นมามันไม่มีนะครับ มันต้องไป เลือกตั้งค่าเอาทีนี้เราก็มาทดสอบไมค์ครับ ไมค์ Boya นะครับผมรุ่น BYMM1 ครับ BYMM1 ต่อแยกใช้กับโทรศัพท์ Google Pixel 3a นะครับลองดูว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เสียงเข้าไหม Google Pixel 3a ต่อไมค์แยกครับผมดูครับ ถอดแจ็คออกก่อน เช็คว่าเสียงเข้าไหม
ไมค์ต่อภายนอกครับ Boya MM
เสียงเข้านะครับ
ไมค์ Boya นะครับผมรุ่น BYMM1 ครับ BYMM1 ต่อแยกใช้กับโทรศัพท์ Google Pixel 3a นะครับ
เสียงดังอยู่ครับ โอเค หายสงสัยรู้เรื่อง Samsung ไม่มีปัญหานะครับ Samsung เสียบใช้ได้เลย แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันต้องมีเลือกว่าจะใช้งานไมค์ต่อภายนอกหรือว่าไมค์ของโทรศัพท์นะครับ ที่เราสามารถหาซื้อมาได้ราคาหลักร้อยนะครับ300กว่าบาท ตัวนี้เราก็เอา ชุดไมค์ชุดนี้แหละ ถอดออกนะครับ มันจะเป็นตัวหมุนอยู่อย่างเงี้ยถอดออกจากตัวนี้นะครับ ก็มาใส่กันเนี่ย มันก็จะสะดวกว่าเราจะหันไปด้านหน้าหรือด้านหลังอะไรก็ได้นะครับ เราใส่ไมค์เข้าไป นี่ครับ ก็หมุนล็อก แล้วก็เอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปนะครับ มันจะมีตัวยืดอย่างนี้นะครับ คลายออก แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ล็อกกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาสายเสียบเข้าไปที่แจ็ค 3.5 นะครับ โอเค จะถือแบบนี้ก็ได้นะครับ ถือในลักษณะถ่ายเพื่อน ถ้าเราไปถ่ายคนอื่นแล้วอยากได้เสียงเพื่อนแล้วก็หันไมค์ไปทางด้านโน้นนะครับ แล้วก็หันไมค์ออกไปทางด้านเพื่อนนะครับ ถ่ายให้เพื่อนแล้วก็หันไมค์ออกไปหาเพื่อนแบบนี้นะครับ ต่อขาตั้งก็ได้ต่อเพื่อให้จับถือถนัดมือนะครับ ไม้ไตรพอดข้างหลังต่อนะครับแบบนี้ลองเช็คดูนะครับ นี่คือใช้ไม้ไตรพอดแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้ถ่ายได้สะดวกขึ้น หรือจะจับแบบนี้ก็ได้นะครับสองมือประคองเวลาถ่ายอะไรก็ ให้มัน นิ่งให้มัน smooth ก็อยู่ที่เรานะครับโดยการ movement ร่างกายมาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ายืนอยู่เฉยๆแล้วส่ายไปส่ายมาซ้ายทีขวาทีแบบนี้เวียนหัวครับ เราต้อง movement ด้วยครับก็คือมีการเดินถอย การเดินเข้า การเดินออกอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อให้วิดีโอมันมีการเคลื่อนไหวก็ได้ชัดและก็ smooth นะครับ หรือจะถ่ายเป็นแนวตั้งตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับ มีสกรูน็อตอยู่ด้านล่าง ถ้าอยากจะถ่ายเป็นแนวตั้งนะครับ เราก็เอาตัวนี้มาต่อตูดมันเนี่ย มันมีรูให้เสียบอยู่สองด้านนะครับ ด้านแนวนอนกับแนวตั้ง นี่ครับ มันก็ได้แล้วแบบนี้ เราจะถ่ายแนวตั้งก็ได้ ถ่ายไปลง TikTok ถ่ายลง Facebook ถ้าจะถ่ายตัวเองแล้วก็เอาไมค์หันมาหาตัวเองนะครับ มันจะได้ชัดๆ คือไมค์มันก็มี ปุกปุยตัวเนี้ยกันเสียงลมได้ดีนะครับ ใน ลักษณะที่เราไปเดินใช้งานในที่ชุมชนคนเยอะๆ รถวิ่งผ่านไปผ่านมา อุปกรณ์เป็นแค่ตัวช่วยนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้มีอะไรพิเศษทั้งนั้นแหละอยู่ที่เราทั้งนั้นอ่ะ การใช้งานเราจะถือแนวตั้งก็ได้ หรือจะใช้เป็นแนวนอนก็ได้ครับ อุปกรณ์พวกนี้ช่วยให้เราถ่ายได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเองครับ จับถือได้ถนัด หรือจะถือแบบนี้ก็ได้นะครับ ถือสองมือแบบนี้ก็ได้ ถือแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ถนัด ไมค์ถ้าถ่ายตัวเองก็หันเข้าหาเรา ถ่ายเพื่อนก็หันออกไปก็แค่นั้นเองครับ เป็นตัวช่วยในการใช้งานถ่ายวิดีโอนะครับเพื่อนๆ โอเค หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ การทดสอบนะครับ เสียงของอุปกรณ์ไม่ได้ต่อไมค์แยกช่วยนะครับ Samsung A52s ครับ ข้างถนนแบบนี้ สภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ ลองปรับไปนะครับ ตัดว่าเอากล้องหลังหันเข้าหาเรานะครับ พูดด้านหลังกล้องแบบนี้เป็นยังไงครับ สภาพเสียงข้างถนนนะครับ Samsung A52s ครับ ไมค์ของตัวอุปกรณ์นะครับ โอเค ใช้ไมค์ต่อภายนอกนะครับ Boya BYMM1 นะครับ ตัดเสียงรบกวนได้ไหม สภาพแบบนี้นะครับ รถวิ่งผ่านไปผ่านมาข้างถนน ใช้ไมค์ต่อแยกนะครับ Boya ราคาหลักร้อยครับ เสียงเป็นยังไงบ้าง สภาพตอนนี้นะครับ รถวิ่งผ่านไปผ่านมา ตัดหันกล้องก็หาเราดูครับ เสียงรบกวนข้างถนนเป็นยังไงบ้างครับ รถวิ่งผ่านไปผ่านมา ยังพอฟังรู้เรื่องไหม ตัดเสียงรบกวนได้ไหม โอเคครับ